ผมไม่มี back ในวงการเลยตอนนี้คนหนึ่งเขามี back หมดเลยไอ้แจ็คเงี้ย back เยอะ back มันก็
ใครอ่ะ
พี่แจ๊สพี่บอลอะไรเงี้ย
แจ๊คมันรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย
แจ๊สอาจจะไม่รู้ตัวแต่ว่าเขาสนิทกันมากนะคือแจ๊สเนี่ยก็จะมาเพิ่มวิวมาออกให้แจ็คบ่อยๆแต่ผมเนี่ยไม่มีพวกเลยผมก็เลยคิดว่าไม่ได้แล้วไงระดับบารมีที่จะเป็น back ผมได้พอๆกับพวกบอลพวกแจ๊สอะ
พี่เราล่ะ
นายคอมเมเดี้
หน้ากูชาเลยเมื่อกี้นี่ไอ้เหี้ย
พี่จะเป็น back ให้ผมได้ไหมแบบในวงการ
ได้
ใครกวนตีนผมอะผมให้ back ผมจัดการได้ไหม
ได้น้องสั่งมาเดี๋ยวพี่จัดการให้
ที่หมั่นเขี้ยวตอนนี้มี
ก้อยเหรอ
มันอยู่แล้วแฟนกันแต่ที่หมั่นเขี้ยวอะเพื่อนรักผมไงพี่แจ็คไง
แจ็คแฟนฉันนี่เหรอ
ไอ้เฮียเล่นรอเดี๋ยวนี้ออกกล้องต้องเล่นรอเล่นเล่นให้คนรักตอนนี้เล่นหน้า
ไม่มีแนวก้าวร้าวเหรอ
ก็ถ้าเกิดอะไรจริงจังกันคนด่าเนี่ยไม่เอาแล้วคือคนมาด่าฟังผมแล้วตอนนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าไอ้เฮียมันว่ะจริงๆมันเป็นเด็กไงไอ้แจ็ค
ไอ้แจ็คเนี่ยคือมันจะเป็นเด็กที่ชั่วยังไงก็ชั่วอย่างนั้น คือพี่เนี่ยจะเจอมันมาไม่ต่ำกว่า10 กว่าปีได้
บางคนคิดว่ามันแกล้งก้าวร้าวตัวจริงเป็นไง
มันจะเป็นอย่างนี้เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยพี่ผมโทษพี่คือการแสดงพี่
เฮ้ยนั่งก่อนพี่
โทษนะกูบอยกูเป็นต้มมันจะเป็นแบบนี้
เคยโกรธไหม
ไม่โกรธอะไรกูบอยโกรธไหม
โกรธโกรธ ถ้าแบบพี่ตั๊กอะบางทีมีหน้าแดงๆเหมือนกันนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห มึงอะไร อะไรนาย นายอะไร ฮะ อะไรกูไม่ใช่ลูกมึง
อาจารย์นุ้ยเคยมีแบบมันๆกันบ้างไหมตบกันไปตบกันมา
ว่ะกูตดปุ๊บเอาจมูกมึงอะมากองตดกูเอางงงงง
ไอ้เขางงอะมึงอย่าหนี
ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นลูกค้าพิเศษถือว่าเป็นลูกค้าพิเศษ
แต่พี่ตั๊กรักพี่นุ้ยมากนะ
ใช่ตายแทนได้เลยมาถึงหมอนวดเนี่ยกูตายแทนได้เลยยอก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 ให้นิกกี้ได้ยิ้ม
ก็ได้ยินยิ้มอยู่แล้วเพราะว่าวันนี้เรามาถ่ายให้พี่ตั๊กเพราะเราก็รักเขาป๋องกพลสอนผมมาเลยว่าตั๊กบริบูรณ์เนี่ยพี่น้องในวงการบันเทิงเนี่ยรักมาก
แต่มันไม่ใจกับกูในวันนี้
ไอ้ป๋องไม่มาแล้ว
มันไม่กล้ามา
แล้วคือป๋องก็บอกตามตรงคือป๋องกลัวตายแล้วป๋องก็ไปซื้อที่ไอ้สวนปลาวาฬเป็นน้ำป๋องกลัวจะมาตายในรายการพี่แล้วมันใช้ชีวิตเรื่องจริงไม่มา
มึงจะกล้ามาหากูอีกไหมเนี่ยครั้งหน้า
กูไม่มาแล้วตั๊ก แล้วจำมาเลยนะดาราถ้าพี่ตั๊กไปออกรายการได้ไขนะถ้าเขาไม่รับเงินนะมึงอย่ายอม มึงอย่ายอมเพราะถ้าเกิดเขาไม่รับเงินมึงเนี่ยมึงจะเป็นหนี้บุญคุณเขาพี่ตั๊กพี่เชื่อไหมผมมารายการพี่ผมระแวงมาทางทิพย์
มึงก็โทรมาหากู
พี่ตั๊ก
ห้ามแกล้งไก่นะ
แกล้งเลยผมก็ได้นะแต่ไก่ผมขอนะ
ใช่
ก็เลยต้องพายโกบอยมาไงไอสัตว์โดนทั้งคู่เลยพี่ทั้งพ่อทั้งลูกเลยแต่ต่อจากนี้ไปให้คนในวงการหรือ FC รู้ไว้ว่า
พี่เราคือ
นิกกี้บอยเนี่ยคือแก๊งเดียวกับตั๊กบริบูรณ์ใครกวนตีนกูกูมาฟ้องตั๊กแล้วมึงเจอตั๊กนะ
วันนี้เราจะจัดใครกันก่อนดี
ไอ้แจ็คแฟนฉันโทรหาไหม เพื่อนรักอยู่เลยครับ
เนี่ยใกล้ถึงแล้วโทรให้ผมมาบ่าย 2อะเขาเลท
เอาเหรอ
เราเขาไม่โทรบอกเพื่อนเหรอ
ไม่ผมอ่ะเสร็จแล้วไงแต่ว่าพี่ตั๊กบอกว่าอยากอยู่เป็นเพื่อนคุณไหม
อ้าวผมก็รอกันดิผมไม่รู้มันถ่ายนานหรือเปล่าไง
ถ่ายไม่นานแป๊บเดียววันนี้เพื่อนไปแต่ไอ้เฮียแม่งเอาไก่มาแกล้งกูดิก็กูบอกแล้วไงว่าอย่าเอาไก่มาแกล้งไอ้ตั๊กแม่งเอาไก่มาแกล้งกู
เป็นทางนี่แหละรายการ เดี๋ยวมันก็เอางูมากูก็เดี๋ยวกูจับงูโช มันก็ไปไม่ถูกแล้ว
แต่มึงก็แกล้งกลัวให้เขาหน่อยละกัน
คือกูอ่ะกูบีบงูอ่ะ
บีบหัวนะ
แค่นั้นบีบหัวกูได้แต่ก็ทำเล่นกลัว
แต่มึงแกล้งกลัวให้มันหน่อยแล้วกันเดี๋ยวปันน้อยไอ้เหี้ยพอคนในวงการก็ไม่มีใครเอามาแล้ว
กูช่วยอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวกูกำลังกลับรถแล้วกลับบ้านแล้ว
อย่าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวกูกับโกบอยรอมึงที่นี่
ได้โอเคเพื่อนเจอกันครับ
โอเค
ฟังพี่นะนิกกี้มึงทั้งสองคนกลับบ้าน ต่อหน้ากูมึงยังด่ากูสักขนาดรับหลังจะขนาดไหนวะ
ไม่เคยก้าวร้าวไอ้ตั๊กไอ้เฮียตั๊กไอ้ตั๊กไม่มี
มีอยู่นี่ตอนนี้มีอยู่นี่ไง
และไอ้เด็กผู้หญิงสองคนถ้าไม่ถ่ายก็ไม่มาเลย ถ้าไม่ถ่ายก็ไม่คุยกับเราเลย
ไม่คุย
พี่ตั๊กผมว่าพี่โรคจิตหน้าตามีความสุขกับการแกล้งคนแต่ตาสงสารนะ
สงสารน้องไง
สงสารแล้วโทษนะพี่เรียกมาทำเหี้ยเลย
มันสนุกสนานไง
สนุกจริง
มันสนุกไงแต่ต้องขอบอกเลยว่าเราเองก็คือจัด safety ทุกอย่าง
อยู่ในมาตรการความปลอดภัยของผู้คุม
สมมติว่าถ้าเกิดผมบอกพี่ว่าวันเนี้ยผมคิวไม่ได้พี่ทำไง
พี่ก็คือจะรอน้องจนกว่านิกกี้จะว่างเพราะว่ามันหาคิวใครเนี่ยไม่ได้แล้วไง
คือไม่มีใครมาแล้ว
ถูกต้องครับ
แล้วยังมีดาราที่พี่เคยไปออกให้เขาฟรีอีกเยอะไหม
มีอยู่นะ
ซวยแน่
หลายช่องเลยไปกัน
ซวยแน่พี่ตั๊กแต่ผมไหว้พี่เลยนะจัดที่ตรงงานให้ผมพี่
ได้เร็วๆนี้ทำพิสูจน์มั่นใจว่าหนักกว่านี้เยอะ
ไม่พอที่ไอเนี่ยที่สงสารไอ้แจ็คมันสงสาร
สงสารด้วย
ขนาดสงสารนะ
จะเลิกทำแล้วเนี่ย
ก็ไป insert นะขนาดสงสารดูดิดูไอ้ที่แจ็คไปแล้วไอ้แจ็คลงน้ำแน่มึง ไอ้แจ็ค
ถ้าเกิดว่าครั้งหน้าจะบอกรายการฟรีนะครับผม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาฟรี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 ไม่เอา
ปลอดภัยครับ
ไม่ฉีกนะมึงก็คิดไม่ถึงว่ารถจะพุ่งมาอ่ะ
อันนี้ว้าวว่าคนมันต้องเดาว่าพี่เขาดักไว้ผมแล้วแหละว่าผมลงมาเนี่ย
วันนี้นะมาจากคุณแจ๊สชวนชื่นนะมอเตอร์ไซค์พุ่งเข้ามาเนี่ย
เฮียแล้วแม่งไอ้มันกระโดดเมตรกว่า
จำมา
แล้วโดนไข่อะปิ้นเลยอะ
ไม่แต่ว่าจริงๆอะมันอยู่ที่มือเกาะด้วยนะถ้ามือเกาะไม่ดีแม่งบินนะ
กูก็จิกเขาเลยอะพอแล้วพอแล้วเดี๋ยว acting ให้ ไม่เขาไม่สนใจเลย
กูก็เลยบอกมึงว่ามือห้ามลื่นเนี่ย
มึงบอกเขาว่ามึงจะอ้วกแค่
กูบอกพี่ผมเจ็บผมไม่ไหวพี่ผมเจ็บผมเจ็บ
แล้วมีแกล้งใครอีกวะ
ใครจะมาเนี่ย
ใครจะมา
หยิบตัวเลขตัว
ไอ้
ยืมตังค์เลยพี่
เขาขาย ครั้งที่เราซื้อในรายการก็ถูกนะ
ใช่ครับพี่
หยิบให้กูชุดหนึ่ง
ไปสักรอบไหมล่ะ
ไม่พี่ว่างป่ะไม่มันเป็นไอ้นี่ไปนวดพี่เคยนวดไหมเคยนวด
พี่
โอ้เดี๋ยวผมพาไปแป๊บเดียว
พี่ถ้าพี่ไปนวดผมซื้อ5 ชุดเอามาพี่แป๊บเดียวพี่ไปนวด
ขอร้องอ่ะ
พี่ขอร้องแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เดี๋ยวเมียว่าเขา
ไม่นวดนิดเดียวพี่นวดถ่ายรายการเล่นๆได้ไหมพี่ไปอ่ะผมซ้อนมอเตอร์ไซค์พี่ไปแป๊บเดียวไปโกบอยโกบอกพี่ตั๊กเลย รายการนี้นะครับพี่ตั๊กเนี่ยทำมาเพื่อช่วยพี่น้องคนไทยคือว่าเราจะไม่ทอดทิ้งกันเพราะตอนแรกอ่ะก็จะ
นะครับช่วยเหลือกัน
ไม่ซื้อเลยแต่ว่าเพราะว่านี่คือเหมือนเป็นรายการ demo พี่ถือว่าเป็นแขกคนแรกแล้วกันพี่ประยูนคนล้ำนะครับบอกหน่อยพี่ขายลอตเตอรี่อยู่เขตไหนของกทมครับพี่ประยูน
ขายอยู่เขตมีนบุรีครับ
เขตมีนบุรีกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
ครับ แต่6 โมงเช้าครับถึง 2 ทุ่ม
ถึงกี่โมงครับ เบอร์โทรเบอร์อะไรเผื่อคนอยากซื้อเลขสวยๆ
ใช่
084-359-8078 ครับ
โอเคฮะและวันนี้นะฮะเราเองก็คือจะมาช่วยเหลือสังคมกันโดยมีน้องนิกกี้และก็ผมนะครับกับรายการเราจะไม่ทอดทิ้งกันนะครับผม
ครับ คือระหว่างที่เราไปถ่ายรายการถ้าเราเจอแม่ค้าขายลูกชิ้นเจอใครก็ตามที่ขายอะไรก็ตามเราจะอุดหนุนเขา
ที่รายการ เนอะ เขาต้องทำอะไรกับคุณต่อ
เพื่อเราก็อยากให้เขาใช้ชีวิตแบบดารา
เหรอ
ว่าดาราเนี่ยเป็นยังไงผ่อนคลาย
ผ่อนคลายพี่ผ่อนคลาย
แต่พี่ไม่ต้องกลัวเมียเพราะว่านี่คือบทของตั๊กบริบูรณ์
ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไหมครับ
ไปเลยไหม โอเคอ่ะไป
ได้เลย พี่ฝากกระเป๋าก่อนไหมฝาก
ไม่ต้องกลัวหายพี่เพราะว่าที่นี่นะพี่โจรเยอะพี่
หยอกเขาหยอก
หยอก
เขาหยอกมาพี่
หยอกหยอกหยอก
ไม่มีโจรพี่
พี่ยูนเชิญพี่
นี่ เตรียมเปลี่ยนรถยัง
เอามาไป
พี่มา
ใช้ชีวิตแบบดารามาเลยพี่
เชิญพี่
มา
ถอดกางเกงก่อนไหมล่ะ
มีบ็อกเซอร์ไหม
แช่
มีบ็อกเซอร์ไหมพี่
ไม่มีครับ
โอเค
มีเรามีให้
เอาเดี๋ยวจัดบ็อกเซอร์มาให้
แล้วพี่จะได้แบบว่ารู้เลยว่าชีวิตของกระพลเป็นยังไงแจ็คแฟนฉันเป็นยังไงนิกกี้เป็นยังไง
เดี๋ยวจัดบ็อกเซอร์มา อ๋อนิกกี้เป็นยังไงพี่
เพราะจริงๆแล้วคนทั่วไปนะไม่ได้มาเล่นอะไรอย่างนี้นะ
ปกติก็คือเครียดเรื่องตัวเลขแหละว่าเฮ้ยวันหนึ่งกลับไปจะหาเงินได้เท่าไหร่ถูกไหมฮะอันนี้ก็คือ relax หน่อยเขาถามคำเดียวใช่ไหมไปหาหมอหมอบอกเป็นความดันป่ะหรือเป็นโรคอะไรไหมครับ
ก็เป็นโรคผื่น
มีไหม
เอ้าแก๊งเดียวกันนี่
เวลา เวลาหนาวอากาศหนาวจะขึ้นเป็น
อ๋อผื่นขึ้นอากาศหนาว
ไม่แต่พี่ก็คือปกติก็ไม่ชอบนวดไม่นอกใจแฟน
ครับ
เขาแล้วเคยอยากนวดไหมอันนี้ถามตรงๆคิดอยู่ไม่ได้คิดอยู่ว่าไม่อยากนวดแต่กลัวเมียรู้
ก็คิดอยู่ครับ แต่ประหยัด
ประหยัดเงินไง
ประหยัดเงิน
มึงนี่ก็เหี้ย
เอามาบอกให้ผมขายของอยู่ดีๆ
ไม่ครับผมบอกว่าต้องซื้อ5 ชุดอะ
ไม่เป็นไรพี่ก็พี่ใส่ครับยังไง
สังคมที่อะไร
เราจะไม่ทอดทิ้งกัน
ถ้าสมมติคอมเมนต์อะไรเงี้ยก็คือผมแค่มาดูเฉยถูกไหม
ไม่มึงบิวเขาคนแรก
เหมารวมเลย
บิวเหี้ยควรดู
เหมารวมเลย
ไม่แต่ว่าไอเนี่ยเราหยอกพี่เขานะเพราะเราก็อุดหนุนพี่เขานะ
ใช่
ทำอะไรกันครับเนี่ย
หุ่นดีนะเนี่ย
เฮ้ย firm
พี่บึกว่ะ
เอารองเท้าพี่รองเท้าฟังนี่เลย
พี่บึกว่ะพี่
ไอเครียดพี่
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
แค่น้ำก่อนสบายสบาย
เอามาสาวๆบริการหน่อย
มาบริการหน่อยมอบความสุขให้ FC
นี่ก็เป็นน้ำนมอย่างดีเลยนะ
โอ้โหชีวิตดารา
เพราะว่าเดี๋ยวพอที่ออกไปเดี๋ยวเพื่อนที่เลยต้องอิจฉาพี่อ่ะตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นคือกลัวเมียรู้
พี่ชีวิตดาราเป็นยังไงบ้างครับเขาใช้ชีวิตแบบเนี้ยดีไหม
ดีครับ
ขายลอตเตอรี่มาเหนื่อยๆเนาะวันนี้เนาะ
ใช่
ขอแค่อย่างเดียวอะ จับแน่นๆนะพี่
พี่หล่อมากนะ
อะไรก็
เป็นไงรู้สึกไงบ้าง
เสื้อมา
สบายเลยครับ
น้ำมันนุ่มๆนุ่มๆใช่ไหมไอ้นี่คือน้ำนมนะ
กับรายการเราจะไม่ทอดทิ้งกันนะครับผม
แบงค์ด้วยสัตว์ เป็นไงพี่
ยอดนะครับ
เฮ้ยชอบ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นดี
คือกระเป๋าก่อนคือกระเป๋าคืนเงินร้านน้องก่อน
โอ้โดนลอย เหมือนชีวิตดารา
กับรายการเราจะไม่ทอดทิ้งกันนะครับผม
แต่ก็คุ้มไงเพราะว่านิกกี้เขาก็อุดหนุนด้วยถูกป่ะ
5 ชุด
ก็คุ้มครับ
คุ้มนะพี่นะ
ครับ
นี่ก็คือรายการเราจะไม่
ทอดทิ้งกัน ขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณนะครับ
พี่ฝากหน่อยขายลอตเตอรี่กี่โมงถึงกี่โมงเบอร์โทรอะไรพี่ฝากหน่อย
ตั้งแต่6 โมงเช้าครับถึง2 ทุ่มย่านมีนบุรีนะครับ
อยู่แถวๆนี้เขามาอุดหนุนพี่ก็ได้นะ เจอก็ทักโบกมือทักทายได้มีอะไรอยากจะฝากแจ็คแฟนฉันไหม
ร่ำรวยๆกันทุกคนครับ
โอเค
ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ประยูน